สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกันเหมือนเดิมกับผมปาล์ม3บาท5บาท ในช่วงของ Blues Today ครับที่จะมาสรุปข่าวสารของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ ซึ่งวันนี้แน่นอนฮะก็คงจะพูดถึงหลังเกมครับที่เชลซีครับเอาถล่มชนะลูตันไปแบบขาดลอย3-0นะครับ ซึ่งก่อนจะไปพูดถึงตรงนั้นครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันเหมือนเดิมครับขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับสิงห์ยูสุเลมอนโซดาแล้วก็เรดเลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับใครที่ดูฟุตบอลแล้วไม่สดชื่นก็แนะนำเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณ Suzuki Ertiga Smart Hybrid ครับ The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชันเต็มพลัง Smart Hybrid นะครับก็มีโปรโมชั่นแรงท้าฝนกับราคาพิเศษครับเริ่มต้นเพียง 6.99 แสนบาทตอกย้ำ MPV สุดคุ้มค่านะครับก็ใครสนใจครับก็สามารถไปดูกันได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศแล้วก็ย้ำนะฮะโค้งสุดท้ายแล้วครับสำหรับทัวร์ดูเชลซีติดขอบสนามคู่ระหว่างเชลซีอาร์เซนอลและเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็เราจะบินโดยสายการบินไทยเหลือแค่5ที่นั่งสุดท้ายแล้วครับใครสนใจก็สามารถที่จะโทรสอบถามได้ครับราคาพิเศษแบบนี้ 153,000 บาทนะครับสามารถสอบถามได้ครับที่ 0651585165 นะครับ ไปว่าถึงเกมเมื่อวานนี้หน่อยครับเตะดึกตี 2แต่ว่าก็ถือว่า ได้3คะแนนแบบเรียกว่าแฟนเชลซีประทับใจครับเชลซีได้3ประตูครับจากราฮีมสเตอร์ลิงนาที17แล้วก็นาที66รวมไปถึงประตูปิดท้ายจากทางนิโคลัสแจ็กสันครับก็เป็นประตูแรกของเจ้าตัวกับเชลซีนาที75ก็มี2แอสซิสต์ของทางมาโลกุสโตด้วยนะครับเมื่อวานนี้เชลซีจัดทัพประตูเป็นโรเบิร์ตซานเชสครับเกมรับมีทางด้านเลวายโควิลเตียโกซิวาแล้วก็อักเซลดีซาซี่ซ้ายเป็นเบนชิเวลครับขวาเป็นมาโลกุสโตกลางเนี่ยทางเอนโซได้ยืนคู่กับทางมอยเซสไคเซโดเป็นตัวจริงนะฮะแนวรุกก็มีทางราฮีมสเตอร์ลิงคอนอร์กาลาเกอร์แล้วก็นิโคลัสแจ็กสันนะครับ ก็หลังจากจบเกมครับโปเชติโนออกมาพูดถึงฟอร์มของลูกทีมครับบอกว่าผมดีใจมากๆกับฟอร์มวันนี้ครับเพราะมันแข็งแกร่งและแสดงให้เห็นว่าก้าวแรกของเราในการเดินไปในทิศทางที่เราต้องการควรจะเป็นนะครับ ขณะเดียวกันพอชก็ชื่นชมสเตอร์ลิงครับบอกว่าเขาเป็นนักเตะระดับท็อปครับเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมกับเวสต์แฮมและคืนนี้เขาก็ทำได้ดีมากอีกครั้งเขาเป็นตัวท็อปทั้งใน Premier League แล้วก็ทีมชาติเขาแสดงให้เห็นถึงความทุ่มเทมาโดยตลอดครับในแนวทางที่เขาต้องการช่วยทีมเขาทำงานหนักมากๆครับและเขาก็มีฝีเท้าที่ยอดเยี่ยมเขาสมควรได้รับเครดิตเต็มๆในฟอร์มแบบนี้พวกเขา หรือว่าตัวของสเตอร์ลิงน่าประทับใจมากๆนะครับ ขณะเดียวกันมีรายงานว่าสเตอร์ลิงเนี่ยยิงไปแล้ว114ประตูใน Premier League แบบที่ไม่รวมจุดโทษนะครับแซงหน้าจิมมี่ฟลอร์ฮัสเบงครับโดยมีผู้เล่นเพียงแค่16คนในประวัติศาสตร์ที่ยิงมากกว่าสเตอร์ลิงนะครับ ขณะเดียวกันนะเมื่อวานมีสถิติของเอนโซ เฟอร์นันเดสครับที่จ่ายบอลสำเร็จมากที่สุดครับ โดยการจ่ายบอลยาวนะฮะสำเร็จ8จาก9ครั้งจ่ายบอลในพื้นที่สุดท้ายมากที่สุด9ครั้งครับและแย่งบอลคืนได้มากที่สุดถึง7ครั้ง นอกจากนี้มีสถิติของไกเซโดครับที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะจ่ายบอลสำเร็จ58ครั้งจาก60ครั้งครับเข้าสกัดสำเร็จ100ครั้งเปิดบอลยาวสำเร็จ100ขออภัยฮะเข้าสกัดสำเร็จ100% นะฮะ เข้าสกัดไม่ใช่ครั้งนะแต่100ครั้งนี่โอ้โหดมากเปิดบอลยาวสำเร็จครับ 100% ตัดเกม3ครั้งบล็อกบอล2ครั้งชนะในการดวลทั้งหมด6จาก10ครั้งแล้วก็เลี้ยงบอลผ่าน0ครั้งนะครับอาจจะไม่มีการเลี้ยงบอลผ่านแต่ว่าสถิติตัดเกมดีมากๆนะครับ ขณะที่ฝั่งของมาโลกุสโต้ครับจ่ายบอลสำเร็จถึง 95.6% ครับสัมผัสบอลถึง88ครั้งนะครับเติมเข้าในพื้นที่สุดท้าย6ครั้งชนะในการดวล4ครั้งเลี้ยงบอลผ่าน2ครั้งและก็ทำไป2แอสซิสต์นะครับ ขณะเดียวกันครับมีรายงานว่าก่อนหน้านี้เชลซีทำสถิติเสียคลีนชีท11เกมต่อเนื่องใน Premier League ซึ่งเป็นสถิติที่ยาวนานที่สุดใน20ทีมของ Premier League ในซีซั่นนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้นี่ คลีนชีทได้แล้วนะในเกมกับลูตันนะฮะ นอกจากนี้ยังบอกว่าครั้งสุดท้ายที่เชลซีและลูตันพบกัน ในลีกเมื่อปี 1991 ซึ่งเตียโกซิวาอายุเพิ่ง7ขวบนะครับและเพื่อนร่วมทีมที่เขาลงเล่นในวันนี้เนี่ยไม่มีใครเกิดขึ้นมาบนโลกสักคนเลยนะครับ ส่วนข่าวเรื่องของการซื้อขายย้ายทีมครับ มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะฮะเดลิเมลครับรายงานบอกว่าเชลซีเป็นหนึ่งในสโมสรที่ต้องการเซ็นสัญญาคว้าตัวอีวานโทนี่มาร่วมทีมนะครับ ซึ่งเดลิเมลก็บอกว่าอีวานโทนี่เนี่ยได้เปลี่ยนเอเย่นแล้วครับเป็นสัญญาณชัดเจนว่านักเตะต้องการย้ายทีมโดยมีเชลซีแมนยูและสเปอร์ที่ให้ความสนใจนักเตะนะครับก็ผมเพิ่มข้อมูลให้นิดนึงนะฮะเอเย่นของอีวานโทนี่เนี่ยก็เป็นเอเย่นเดียวกันกับทางแจ็คเกริชแล้วก็เจมส์วอร์ดพราวซึ่งล่าสุดวอร์ดพราวส์ก็ย้ายมาร่วมทีมเวสต์แฮมนะฮะ ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้มีการประกาศอย่างเป็นทางการเรื่องราวของฟอเรสต์ที่คว้าตัวอังเดรซานโตสไปร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัว1ฤดูกาลนะครับ ก็นักเตะเนี่ยออกมากล่าวบอกว่าผมรู้ว่าฟอเรสต์เป็นสโมสรใหญ่ครับพวกเขาเล่นฟุตบอลได้ดีและมีผู้เล่นที่ดีซึ่งมันเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับผมนะครับ ขณะที่ BBC ครับมีรายงานบอกว่าเชลซีใช้เงินประมาณ340ล้านปอนด์เพื่อซื้อผู้เล่น9คนในช่วงตลาดซื้อขายรอบนี้นะครับ มากกว่าทีมอื่นๆในยุโรปโดยสถิติในการซื้อขายช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยก่อนหน้านี้เป็นเรอัลมาดริดครับที่ทำไว้ใช้เงินไป292ล้านปอนด์ในปี 2019 แต่ว่าตอนนี้เชลซีใช้ไป340ล้านปอนด์นะฮะมากกว่าเรอัลมาดริดนะฮะ ขณะเดียวกันครับ Sky Sport รายงานเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาบอกว่า Forest เนี่ยใกล้บรรลุข้อตกลงกับเชลซีในการเซ็นสัญญาถาวรกับคาร์ลัม ฮัดสันโอดอยครับโดยการเจรจายังคงดำเนินต่อไปทั้งเรื่องโครงสร้างและเงื่อนไขในการจ่ายเงินนะครับก็เท่ากับถ้าโอดอยย้ายไปอยู่กับ Forest นี่เชลซีนี่ปล่อยยืมอังเดรซานโตสแล้วก็ปล่อยถาวรโอดอยในสัปดาห์เดียวนะฮะ ขณะที่ฝั่ง Sky Sport นะฮะมีรายงานบอกว่าเป็นฝั่ง Sky Sport เยอรมันครับบอกว่าชาโรบาเนี่ยต้องการย้ายไปไบเยิร์นมิวนิกและร่วมงานกับทูเคิลส่วนทางบาเยิร์นก็ต้องการยืมตัวนักเตะนะครับแต่เชลซีต้องการปล่อยขาดมากกว่าการยืมตัวนะฮะ ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้มี here we go ครับ2ดีลก็คือฟลอรินบาโลกุลครับตกลงย้ายไปโมนาโกแล้วครับด้วยค่าตัว40ล้านยูโรโดยคาดว่าอาร์เซนอลจะมีออปชั่นในการซื้อกลับด้วยนะครับแล้วก็อีกดีลก็คือคูดูสครับที่ย้ายไปร่วมทีมเวสต์แฮมครับก็ here we go ตกลงกันปากเปล่าเรียบร้อยจะจ่ายค่าตัวนักเตะ45ล้านยูโรบวก add-on นะครับแล้วก็น่าจะเซ็นสัญญากัน5ปีนะครับโดยจะมีการตรวจร่างกายในวันเสาร์นี้เพราะฉะนั้นทั้งบาโลกุลทั้งคูดูสที่มีข่าวเชื่อมโยงกับเชลซีตอนนี้จบสิ้นเรียบร้อยนะฮะ ขณะที่แมตต์ลอครับรายงานบอกว่าเชลซีเนี่ยกำลังอยู่ในการเจรจากับโรม่าเพื่อให้ลูกากูเข้าร่วมทีมครับในรูปแบบสัญญายืมตัว1ฤดูกาลหลังจากที่นักเตะตัดสินใจว่าเขาไม่ต้องการจะเข้ามาร่วมทีมยูเวนตุสการตัดสินใจของลูคูในระยะเวลากระทันหันเนี่ยทำให้เชลซีต้องเปลี่ยนแผนนะครับ ขณะเดียวกันดิมาซิโอก็รายงานบอกว่าลูกาคูเนี่ยเตรียมย้ายไปร่วมทีมโรม่าด้วยสัญญายืมตัวและคาดว่าจะเซ็นสัญญาภายในคืนนี้นะครับ นอกจากนี้นิซ่าคินเซล่ายังบอกว่าเบดัดเอ็กบาลีเนี่ยกำลังเจรจากับโรม่าในดีลของลูกาคูด้วยสัญญายืมตัว แล้วก็ทางฝั่งของแดนเฟรคินนะครับเจ้าของทีมโรม่าแล้วก็ท็อตโบลี่เนี่ยคุยกันแบบตัวต่อตัวที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาและนักเตะต้องการย้ายไปร่วมทีมโรม่าโดยไม่ต้องการใช้เวลาอีกสัปดาห์ในการตัดสินใจแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ดูแล้วมีโอกาสกลายเป็นโรม่าครับที่จะได้เซ็นสัญญากับโรเมลูลูคาคูนะครับอ่ะนี่ก็เป็นข่าวที่นำมาฝากกันครับเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรกับเชลซีที่เอาชนะลูตันได้3-0 ฟอร์มของสเตอร์ลิงเป็นอย่างไรบ้างรวมถึงประตูแรกของนิโคลัสแจ็กสันที่ทำได้แล้วนะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาแสดงความเห็นกันได้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าส่วนใครยังไม่ได้ฟังหลังเกมนะครับสามารถติดตามได้ผมไลฟ์หลังเกมไปแล้วไปดูย้อนหลังกันได้ครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเจอใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ